สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม เด็กอายุรุ่นน้องมาจีบสนใจไหมคะ ในช่วงของเดือนธันวา ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่วงของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ โลกที่เต็มไปด้วยเรื่องของการพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูชาวราศีกุมในกลุ่มของเกณฑ์ความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาถึงสามเกณฑ์ด้วยกัน เกณฑ์มิติที่หนึ่ง เกณฑ์ที่สอง และเกณฑ์ที่สาม บางคนก็ไม่ได้เกิดสักเกณฑ์หนึ่งนะคะ บางคนเกิดทั้งหนึ่งเกณฑ์ บางคนเกิดทั้งสามเกณฑ์เลย เพราะว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ช่องอาจารย์วาสนาจะเข้าใจรูปแบบการดูแบบนี้ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ตลอดว่า อุ้ยเจอแบบนี้เจอแบบนั้นเข้าเกณฑ์เลยนะคะ แต่ถ้าคนไม่เข้าเกณฑ์ท้ายคลิปเราจะมีเรื่องของการขอพรความรักที่เกิดขึ้น หรือว่าดวงของคุณไปโดดเด่นด้านไหนกันแน่ในช่วงของเดือนธันวาค่ะ เรามาเข้าสู่ในช่วงของเกณฑ์ที่หนึ่งกันนะคะ ชาวราศีกุมขา ถ้าคุณเข้าสู่เกณฑ์ที่หนึ่ง ลักษณะความรักที่คุณจะเข้ามาในช่วงของเดือนธันวาคมอะนะคะ จะเป็นในรูปแบบของว่าคุณจะมีเด็กอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามา เขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน อาจจะได้การไปเจอกันตามสถานที่ต่างๆ แล้วเขาก็อายุน้อยกว่านะคะ เขาเข้ามาจีบคุณ ทีเนี้ยแต่ความที่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้ชอบในกลุ่มของเด็กอายุน้อยกว่ามากอะนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะน่ารักสดใสหน้าตาดีอะไรก็ตามอะนะคะ ชาวราศีกุมอะเคยผิดหวังเรื่องของความรักมาก่อน จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ในเข้าเกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ย คือราศีกุมผิดหวังมาก่อน พอมีเด็กมาจีบ ตัวเองก็รู้สึกแบบว่า เออ ก็เป็นความสุขความสดใสในชีวิต แต่ถ้าจะให้รักกันน่ะ น่าจะมีเงื่อนไขนะคะ น่าจะมีเงื่อนไข น่าจะมีข้อแม้อะไรเกิดขึ้น วันนี้นะคะ เราเปิดไพ่ ทาโร่ ทาโร่ แล้วก็ Oracle นะคะ Oracle บอกว่ามันมีเงื่อนไขของบางสิ่งบางอย่างกับความเป็นอายุน้อยอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือว่าไม่ใช่สิ น่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน อายุ หรือว่ามุมมองความคิด เพราะว่าเขามาในลักษณะแบบน่ารักสดใสมากๆเลย แล้วคุณก็รู้สึกกับเขาเป็นแค่เพียงน้อง หรือว่าเป็นแค่รุ่นน้อง ไม่ได้มองว่า เอ่อ เขาจะต้องมาเป็นแฟนของคุณได้ แล้วคุณก็ให้เหตุผลในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณต่อเด็กนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในวงจรชีวิตอะนะคะว่า คือคุณไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรหรอก แต่คุณมองว่าเขาเด็กไป และบวกกับว่าคุณเห็นเขาเป็นน้อง มองเห็นเขาเป็น เป็นเด็กน้อยอะ คุณก็เลยไม่อยากที่จะมีความรู้สึกพิเศษนะคะ มันก็จะส่งผลให้เขาอะรู้สึกเสียใจ จริงๆแล้วอะ การที่คุณรู้ว่ามีใครอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบคุณน่ะ คุณก็มีความรู้สึกที่ดีแหละขอบคุณ แต่ว่าคุณไม่ได้ชอบ แล้วคุณคิดกับเขาแค่น้อง มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า ถ้าเข้าเกณฑ์ที่หนึ่งอะนะคะ คือดวงของคุณมีคนมาจีบค่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขา คุณคิดว่าเขาเป็นแค่น้องคนหนึ่งเท่านั้น ก็กลายเป็นว่าไม่ได้เริ่มต้นอะนะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้คิดจะเรียนรู้ที่จะคบกับเด็กด้วย มันก็กลายเป็นความรักที่คุณเลือกที่จะปฏิเสธค่ะ ต่อมาค่ะ เข้าเกณฑ์ที่สองนะคะ เกณฑ์นี้ เกณฑ์ที่หนึ่งใช่คุณไหมคะ เหตุการณ์สิ่งแวดล้อมส่งผลแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ มันก็จะเป็นการเดินทางของความรักที่คิดกันแค่น้องนะคะ เกณฑ์ที่หนึ่งไม่ใช่คุณ เกณฑ์ที่สองอาจจะเป็นคุณก็ได้ ลองฟังดู เกณฑ์นี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ เกณฑ์ที่สองค่ะ เป็นเกณฑ์ที่เป็นดวงของการเดินทาง ดวงจร เดินเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะคะ การเดินทางที่คุณไม่ได้มองว่าคุณจะต้องมองหาความรักนะคะ เป็นการเดินทางเพื่อทำงาน เป็นการเดินทางเพื่อไปเที่ยว เป็นการเดินทางเพื่อแสวงหาความรู้ เป็นการเดินทางสายธรรม คือการเดินทางของคุณเนี่ยได้เริ่มเกิดขึ้น แล้วคุณก็เหมือนแบบว่า เออ อยากไปเที่ยวคนเดียว อยากทำอะไรคนเดียว ใน ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้มีมุมมองความรักเป็นที่ตั้งอะนะคะ สุดท้ายความรู้สึกของคุณเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่การเดินทางของคุณ คุณปรารถนาที่จะ เออ ไปเที่ยว ไปทำงาน ไปแล้วแต่วัตถุประสงค์ของคุณ แต่ว่าคุณไม่ได้ปิดกั้น คุณจึงได้พบเจอความรักใครสักคนหนึ่งก้าวเข้ามาในชีวิต ซึ่งเขาคนนั้นเนี่ย พร้อมที่จะเรียนรู้ความรักไปกับคุณด้วย แต่ทีนี้ความต้องการของคุณเนี่ย สเปคของคุณมันมีไง คุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีฐานะที่ดีแหละ คุณไม่ได้ต้องการคนที่ฐานะด้อยกว่าคุณ หรือว่าปากกัดตีนถีบ คุณมีความ คุณเป็นคนที่ชัดเจนว่าหน้าที่การงานดีเงินดี เงินดีเป็นที่ตั้งด้วย เพราะชีวิตจะได้แบบว่า เออ ทำอะไรได้สะดวกนะคะ ถ้าเราเป็นสามีภรรยาหรือเราเป็นแฟนกัน คุณก็มีสเปคในเรื่องของการเงินเป็นหลัก ทีนี้ถามว่าแล้วคุณเจอเนี่ย คุณก็แบบ เออ รักได้นะ เพราะว่าตัวของเขาคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเป็นคนที่อาจจะในสเปคของคุณอ่ะ คุณต้องการประมาณนึง แต่เขาอะไปไม่ถึง แต่อนาคตเขาไปถึง นั่นหมายความว่า สมมติคุณต้องการ เอ่อ ให้เขารวยในระดับ สมมติว่ามีห้าระดับ ขอสองระดับก็แล้วกัน อ่ะ เอาขอแค่สามแล้วกัน เขาไปได้สองและเขาก็มีมุมมองที่จะหาเงินที่ดีในอนาคตที่จะไปถึงสามระดับ สี่ระดับ ห้าระดับ เพียงแต่อาจจะต้องอาศัยเวลา ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คุณก็เป็นการท้าทายความรู้สึกที่จะลองคบหากับเขา เพราะว่าเขามีมุมมองของความคิดที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ในหน้าที่การเงิน เขาไม่ได้หยุดนิ่ง เขามีมุมมองความคิดที่ดี มีลู่ทางที่ดี จึงมีเกณฑ์ว่าคุณจะรับรักเขา คุณจะเจอจากการเดินทางค่ะแล้วเขาคนนั้นน่ะจะเป็นแบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ มีมุมมอง มีทัศนคติเหมือนคุณ เพียงแต่ว่าฐานะอาจจะ อาจจะดูแบบว่ากำลัง กำลังตีระดับ กำลังจะขึ้นแค่นั้นเอง แล้วดูแล้วน่าจะเป็นไปได้ว่าจะฐานะดีในอนาคตด้วย แล้วก็ชีวิตเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นในอนาคตด้วย เพราะศักยภาพของเขาเนี่ยมีมุมมองการหาเงินที่ยอดเยี่ยมมากๆ ดังนั้นคุณจะเปิดใจและรับรักความรักกับเขา นี่คือไพ่สรุปของคุณก็คือ คุณตั้งใจที่จะรับรักเขาในรอบนี้และจะลองคบหากับเขาด้วยค่ะ ไปต่อค่ะ ในมิติเกณฑ์ความรักที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณเกณฑ์ที่สามนะคะ มิติที่หนึ่งไม่ใช่คุณ เกณฑ์สองก็ไม่ใช่ เกณฑ์สาม เกณฑ์สุดท้ายแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมีวิธีดูว่าดวงของคุณน่ะโดดเด่นด้านไหนกันแน่ในช่วงของเดือนธันวา ชาวราศีกุมถ้าคุณเข้าเกณฑ์ที่สามมันจะเป็นเกณฑ์ของการเขาเรียกว่ามีการปลงในเรื่องของความรัก มีการมองความรักเป็นเรื่องของแบบว่าวัฏจักรชีวิต ถ้าเขาเขาเป็นคนที่คู่เราเขาก็คงต้องมาเอง ดวงเราถ้าทำบุญเอาไว้ก็จะต้องมีเนื้อคู่ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ของเราได้ เออ อะไรเป็นแบบนี้คือมีการปลงในเรื่องของความรัก สุดท้ายค่ะ เพื่อปลงแล้วนะ ไม่ได้คิดที่จะมีความรักนะ ปลงแบบสุดๆละแต่ด้วยดวงชะตาของคนที่เป็นราศีกุมเนี่ยที่เข้าเกณฑ์ในเหมือนเหมือนกับสิ่งที่อาจารย์สื่อสารเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยเป็นเป็นพลังงานแห่งความรัก เป็นดวงชะตาที่ยังไงก็ไม่มีวันขึ้นคาน ยังไงก็ต้องมีความรักนะคะ สุดท้ายความรักของคุณก้าวเข้ามาให้คุณได้เลือกเยอะมากๆ มีคนพยายามที่จะให้คุณเลือกเขา เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากๆ แล้วมีคนอยากจะเข้ามาในชีวิต สุดท้ายเข้ามานะคะ แต่คุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามองคนน่ะ สเปคของคุณเนี่ยจะมองที่จิตใจ จิตใจในที่นี้คือใจดีไหม ใจเย็นไหม แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีพลังงานบวกเยอะไหม แล้วเป็นคนที่รักในการสวดมนต์ไหว้พระการทำบุญไหม เพราะคุณชอบแบบนี้ไง สุดท้ายคุณเจอจริงๆ เพราะเขาเป็นคนน่ารักและเป็นคนดี แถมมีทรัพย์ด้วย แต่คุณจะต้องเลือก เลือกเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย โอ้โห ในรอบของเดือนธันวาเนี่ย หลายคน แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในสเปคคุณทุกอย่างแถมรวยด้วย คนที่คุณจะเลือกมารวยด้วย แล้วใจจิตใจดีด้วย มันจึงเป็นลักษณะที่ว่าดวงอุ้มส่งมาเป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าโชคชะตาของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่ และเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เข้ามาพร้อมๆกัน แต่ดวงชะตานำพาให้คุณเลือกคนถูก ได้เนื้อคู่ที่ดี ได้คนที่จิตใจดี เพราะดวงของคุณเป็นดวงที่จะได้มีเกณฑ์พบเจอความรักแล้วค่ะและเป็นความรักที่ดีด้วยนะคะ The Empress เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าดวงของคุณมีเสน่ห์ มีคนปรารถนาจะเข้ามาในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยนะ ในเกณฑ์ที่สามเนี่ย และปรารถนาที่จะคบกับคุณยาวๆด้วย และไม่อยากจะเสียคุณไปด้วย นี่คือเกณฑ์ที่หนึ่ง เด็กรุ่นน้องคุณเลือกที่จะปฏิเสธ เกณฑ์ที่สอง ดวงของการเดินทางคุณเลือกที่จะตอบรับเขา ดังนั้นคุณต้องออกไป เกณฑ์ที่สามนั่นหมายถึงว่าคุณไม่ได้คิดเรื่องของความรักแล้ว แต่ไม่ได้ปิดกั้น แต่สุดท้ายได้พบเจอเนื้อคู่จริงๆ และเนื้อคู่ของคุณน่ะอาจจะมีอายุที่มากกว่าคุณนะคะ จึงทำเป็นคนที่มองโลกได้กว้างมากๆ สม สมใจค่ะ อันเนี้ยสมใจ อุ้มสม เจอเนื้อคู่ ถูกต้องตามโชคชะตาเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนี่คือสามเกณฑ์ใหญ่ๆ คุณอาจจะนอกเหนือเกณฑ์พวกนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่า เราจะทำยังไงดีนะคะ ดวงของเราอ่ะจะไปในทิศทางไหนดี มันไม่เข้าเกณฑ์เลยอ่ะ มันอาจจะเป็นดวงของคุณอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ เพราะคนที่เวลามีความรักน่ะจะมีความหลากหลายมากๆ อาจารย์ยกตัวอย่างให้สามเกณฑ์ เพื่อให้คุณได้เจอเหตุการณ์เหล่านี้ ถ้าคุณเจอเจอแล้วนั้นหมายความว่ามันจะ happy ending แล้วก็เป็นเส้นทางเลือกของคุณค่ะ สำหรับคนที่ไม่เจอนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้อยู่กับตัวเองใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากกว่านะ เดี๋ยวเปิดเพิ่มให้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ กับการได้ทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ดวงของคุณนะคะ จริงๆแล้วอะถามว่าจะโสดอีกนานไหม ไม่นานแล้วนะคะ เพราะดวงความรักเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็จะวนเวียนมาแล้ว เพียงแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิต อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ คนโสดแล้วอย่าไปกลัวอะไรเลย เดี๋ยวจากนี้เป็นต้นไปดวงความรักคุณจะมีวนวนเวียนเข้ามา แต่เป็นความรักที่คุณ คือคุณเป็นคนที่กังวลนะคะ ราศีกุมนะคะ พอกังวลมากๆเนี่ยมันก็จะปิดกั้น แล้วคุณก็บวกกับคุณชอบอยู่ใน safe zone คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอิ่มตัวที่จะอยู่ใน safe zone แล้วออกไปนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักจากการเรียนรู้ จากการเดินทาง จากการแสวงบุญ เป็นสายบุญ จากการไปทำกิจกรรมนอกบ้าน คุณจะได้เจอความรักนะคะ นอกเหนือจากเกณฑ์พวกนี้นะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมค่ะ แชร์คลิปนี้นะคะ คนที่แชร์คลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นคนโสด เมื่อคุณแชร์คลิปนี้ไปเนาะ มันจะส่งผลให้ชาวราศีกุมได้เห็น หรือว่าราศีอื่นเห็นแล้วเกิดรู้แล้วคุณโสดแน่นอน อาจจะเป็นช่องทางนึงก็ได้นะ ช่องทางนึงที่ทำให้คุณได้พบเจอความรัก บางคนเจอแล้วนะคะ ด้วยการแชร์แบบนี้แล้วเขาก็กดถูกใจคลิปอย่างเงี้ย น้องๆมาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็เกิดการทักกัน ก็กลายเป็นคนโสดกับคนโสดมาเจอกันโดยไม่ต้องอะไรอ่ะ มันก็ได้คบกันนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวของความรักเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียว คลิปนี้คงลาไปก่อนหวังว่าชาวราศีกุมนะคะ จะได้พบเจอความรักเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งหรือทุกเกณฑ์ที่เข้ามาในชีวิต หรืออาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองพาตัวเองให้ไปยังที่ต่างๆ และทำตัวให้สดใสก็น่าจะส่งผลต่อดวงความรักได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแชร์นะ สวัสดีค่ะ